สวัสดีครับสิงห์อุบล ว.ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
อ่าเดือนกว่าได้ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
พี่ชีครับ
ก็อยู่ที่เดิม มีใครไปช่วยเป็นคู่ปล้ำซ้อมไฟต์เนี้ย
มีสุขสวัสดิ์จรัสชัยก็เยอะเลยครับ
อ่าก็เพื่อพี่ๆน้องค่ายยนเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่เรา
ยี่สิบครับ
สูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยแปดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
หกสิบห้า
มวยสไตล์อะไรครับ
เข่าครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับหนุ่มชีวัต
ครับ
ยังไม่เคยต่อยกันเนาะ
ยัง
ครั้งแรกเลย ศึกษาเก่งมาต่อยเขายัง
ศึกษาแล้ว
เขามวยสไตล์
เข่าเหมือนกัน
เขาเหมือนกันเลย แล้วเรามีอาวุธอื่นเสริมไหม
ก็มีเยอะครับ
อ่าแต่ต้องดูตอนเย็น แล้วล่าแล้ววางเกมวางแผนให้ดีอย่างวันนี้
ก็เรื่อยๆเหมือนเดิม
ตามสไตล์เราไป มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขอาวุธเวทีเนาะล่าสุดต่อยใครไป
ครับ ต่อยจำไม่ได้ครับแต่
เป็นไงบ้างวันนั้น
แพ้น็อกครับ
ไปพลาด <laughs> ไปโดนอะไร
ก้านคอครับ
อ๋อหล่นเลยวันนั้นเวทเท่าไหร่
ครับ เวทนี่แหละ
ร้อยสามสิบสี่เนี่ยเนาะเมื่อเช้ามาเป็นไงเกินหรือขาด
จุดสอง
จุดสองนี่ผ่านเรียบร้อยแล้ว ร่างกายตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
วันนี้พอมาแจ้งเกิด
ครับ
เอาชนะนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
สามกิโลกว่า
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ห้าสิบกว่า
คนจังหวัด
อุบลราชธานีครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากแฟนมวย ชาวอุบลและแฟนมวยทั่วโลกทั่วประเทศฝากเชียร์ด้วยครับ
วันนี้เต็มที่พร้อมเอาชนะนะอ่ะขอโชคดีนะครับ
ครับ ครับ